อี พี ที่สี่นี้เราจะทำงานต่อจาก อี พี ที่สามเลย โดยการกดเข้าไปอันเดิมนะคะ ที่เราทำตั้งไว้นะ อันนี้ทะเล กดเข้าไปนะคะ งานเดิมของเรา แล้วก็กดตัวสีส้ม อี พี ที่แล้วเราก็เรียนเรื่องการทำโทนสี การใส่เอฟเฟกต์ การเปลี่ยนภาพ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกนะคะต่อไปเราจะมาเพิ่มตรงเลเยอร์ค่ะ สำหรับภาพและวิดีโอแถวบนนี้เป็นแถวหลักนะคะ ส่วนถ้าเป็นภาพและวิดีโอแถวสองข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเลเยอร์นะคะ ซึ่งเลเยอร์เนี่ยใส่ได้เยอะเลยเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก เลเยอร์ลงมาเรื่อยๆซ้อนทับกันได้เลย มาดูแบบอันที่หนึ่งเลย ไม่ต้องรีรอเอาเลยค่ะ เราจะมาใส่เลเยอร์ก็คือการกดตัวนี้ค่ะ เลเยอร์ ไปที่อันดับแรก ไปที่ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมคะ Media Media ตัวนี้รูปภาพกับวิดีโอ เดี๋ยวเราจะเลือกรูปใบไม้ใบเดิมนี่แหละเข้ามาทำอะไรได้บ้าง อ่า อันนี้นะคะเรากด Active ได้นะ เลือกให้มันขึ้นตรงไหนสั้นยาวอย่างนี้นะคะ กดค้างลากได้เลย แต่ถ้าเราจะเคลื่อนย้ายย้ายที่เราต้องกดค้างไปเลยค่ะ แล้วก็พาไปได้แบบนี้นะคะ อย่าให้มันขึ้น อย่าให้มันขึ้นเป็น Active สีเหลืองนะ อันนั้นจะพาย้ายไม่ได้นะ ทำให้ดู ถ้ามันเป็นสีเหลืองแบบนี้ เราจะพาย้ายไม่ได้ค่ะ นอกจากจะขยายจะย่อเท่านั้นเอง แต่ถ้าจะพาย้ายต้องกดออก อย่าให้เรือ อย่าให้ขึ้นเป็นสีเหลือง แล้วก็กดค้างไว้เลย แล้วก็พาเลยค่ะ เอาละ ทีนี้จะทำอะไร มาดู แวบ ใบไม้อันนี้ เราทำอะไรได้บ้าง อ่า เรามาครอปกันก่อนนะคะ ครอปก่อน นี่ใช้ตัวครอป เราจะครอปให้เป็น อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาแบบนี้ได้เลย ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้เปิด ก็จะไปที่รูปทรง คลิปที่สองเคยสอนแล้วนะคะ อันนี้เราจะไปรูปทรงไหนวงกลม หัวใจ สี่เหลี่ยม อันไหนดี วงกลมนะคะ เอาวงกลมนี่แหละ แล้วก็เอาออกซะแล้ว เอาใหม่ กดเข้าไปใหม่ Active Crop แล้วเราไปทำขอบเบลอตรงนี้ค่ะ ขอบเบลอแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะ เอาสักประมาณนี้ ก็เบลอ อ่า ไหน อ่า แล้วก็เสร็จแล้วคลิกออกมา เห็นไหมคะ อันนี้เราก็พาได้นะ ย่อขยายได้ อ่า ทีนี้เราจะไปปรับไอ้ตัวนี้แหละ เป็นแสงเป็นสีนะคะ คลิกตรงนี้เลย แล้วก็ไปที่ เหมือนเดิมค่ะ ตัวกรองสี ไอ้ที่เราใช้สีแดงๆตัวแรกอะค่ะ พื้นฐาน ยังติดใจไอ้สีแดงๆนี่อยู่ นี่ หนึ่งอันนะ เอาออก เอาละ ทีนี้ คลิกก่อน ให้ Active ก่อน เราจะมาใช้สีแดงๆ ตัวนี้หนึ่งอัน แล้วเราอยากให้ อยาก Copy อีก เราก็เลือกตัวนี้ ตัวนี้นะคะ แล้วไปกดตัวนี้ค่ะ จุดจุดจุดสามจุดเห็นไหมคะ กดตัวนี้ แล้ว เลือกข้างบนเลยค่ะ คัดลอก เห็นไหมคะ มันจะขึ้นทับซ้อนกันอยู่นะ
กดค้างลากมาย่อให้เล็กลงจะพาไปตรงไหนก็ได้ค่ะ
อ่า เอาอีกไหม ไป Copy มาอีกค่ะ กดสามจุดแล้วก็คัดลอก มันก็คัดลอกตัวนี้นะ เราก็พาไปค่ะ อ่า นี่ เห็นไหมคะ เลเยอร์ขึ้นสามตัวเลย ทีนี้ตัวเลเยอร์เนี้ย เราสามารถสั่งได้ว่าให้ อ่า สามอัน สามรูปนี้ อันไหนขึ้นก่อน หรือขึ้นพร้อมๆกัน อันนี้เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาพร้อมๆกัน ถ้าเราจะสั่งไอ้ตัวแรกเราต้องดูก่อน คลิกหนึ่งที ตัวแรกคือตัวนี้ ตัวนี้ขึ้นก่อน เราก็อยู่ตรงนี้ ตัวที่สอง ตัวที่สอง เราลดมาตรงนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นมาอยู่อันสุดท้ายนี้เห็นไหมคะ เพราะมันสุด แล้วเราก็ไปดูอันนี้ มาหลังสุดเลย มันก็จะมาหลังสุด มาอยู่ข้างล่างสุดนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าอันไหนเป็นรูปไหนเราต้องคลิกก่อนค่ะ เราก็จะรู้ว่า มัน active ตัวไหน อันนี้ อ่า สามตัวนี้ มันขึ้นยังไงเห็นไหมคะ ตรงนี้มันขึ้นไม่พร้อมกันนะ เราลองดูวิธีการทำงานของมัน ปึ๊บ อันนี้เจออันที่หนึ่ง สักพักก็เจออันที่สอง สักพักเจออันที่สาม อ่า ตอนออกนี้ออกพร้อมกันเห็นไหมคะ จบพร้อมกัน เพราะว่ามันเท่ากันตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากให้มันไม่เท่ากันก็ทำได้นะ อย่างเช่นอันที่สองแล้วกัน อันที่สองขยับออกมา เอาละ อันที่สองก็จะออกหลังเพื่อน หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเราจะ Copy ให้อีกอันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ได้สี่อันเลย ให้เล็กอีก แล้วก็ให้เป็นลูกเล็กๆ ตรงนี้อีกสักอัน อันนี้เราก็เลื่อนได้อีกนะคะ ว่าเราจะอยู่ตรงไหน เอาละ ลองดู อืม หรือจะให้ยาวออกไปถึงตรงนี้ อันนี้ยาวออกไปอีกนิดนึง อันนี้ยาวไปถึงตรงนี้เลยนะคะ อันนี้แบบลดหลั่นไม่เท่ากัน อ่า แบบนี้นะคะ เอาละ เลเยอร์ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เราจะเอาเลเยอร์อะไรเข้ามาอีกได้บ้าง ไปดูค่ะ เมื่อกี้เราใส่ media เข้าไปแล้วนะ ตอนนี้เราไม่เอา media เราเปลี่ยนอย่างอื่นบ้าง เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์มีอะไรบ้าง หนุมาน เป็นยังไงหนุมานเนี่ย ลองดูสิ เห็นไหมคะ อ๋อ อ๋อ สนุกดี เอาตัวนี้แหละ อันนี้เราสามารถย่อขยายได้นะคะ ว่าจะเอา เห็นไหมคะ ให้เอฟเฟกต์มันใหญ่แค่ไหน แล้วก็เลื่อนจุดที่มันหมุน อ่า ออกทีนี้เรามาเลื่อนค่ะว่า คลิกลากประมาณตรงกลางคลิปนะ อ่า หรือว่าต้นต้นคลิป แล้วก็ตรงนี้เราก็เลือกความสั้นยาวได้นะคะ ว่าจะมีเอฟเฟกต์นั้นแค่ไหน ใส่เอฟเฟกต์อย่างเดียว เอาลองดูค่ะ ตั้งแต่แรกเลย แวบ เอฟเฟกต์หนุมาน เวบ อืม หรือจะเอาให้ยาวทั้งคลิปก็แล้วแต่นะคะ ต่อไปมารูปนี้ จะใส่เอฟเฟกต์อะไรไหม เอาละ ทีนี้พอขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ ขอใส่ตัวอักษรหน่อย ใส่คำว่า สวัสดี ชาวเกาะ นะคะ ลง อ้าว ขึ้นมาแล้วสวัสดีชาวเกาะนะคะ อันนี้ก็ขยายหน่อย ปึ๊บ อ่า ตัวอักษร ที่เคยสอนนะคะ เข้าไปเลือกแบบ ภาษาไทย มีไม่เยอะเพราะว่ายังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรมามาก อันนี้เลือกแบบนี้ อ่า สวัสดีชาวเกาะ ตัวอักษรนะคะ เราทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดู อันนี้ ใส่เรืองแสง แต่ยังไงเห็นไหมคะ อ่า เรืองแสง เรืองแสงสีอะไร สีฟ้า สีเขียว สีแดง เอาเราใส่เรืองแสงสีแดง บวกตรงนี้เห็นไหมคะ มันก็จะเพิ่ม ตรงนี้อะไร ความทึบ อันนี้จะเป็นแบบขอบชัด นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น แบบกระจายนะคะ เอาแบบนิดๆ อ่า สีแดงนี่แหละ หรือว่าเปลี่ยนสีดี สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีเหลืองแล้วกัน อ่า สีเหลืองก็ได้ค่ะ อ่า ทำอะไรได้อีก ตัวอักษร นะคะ ใส่กรอบ ใส่เงาไหม นี่มีเงา เงา อันนี้ก็เห็นไหมคะ เงาก็เลือกทิศทางของเงาได้ อันนี้ก็ให้มันออกมาแบบนี้เยอะๆเลย เป็นสองชั้น หรือกลับไปที่เดิม มีเงาด้วย หรือถ้าไม่ชอบเงาก็ปิดไป หรือถ้าจะใส่ก็เปิดนะคะ อันนี้เอาออกก่อน โอเค นะคะ อันนี้ก็ ใส่ดู เอฟเฟกต์ตัวนี้ นะคะ มีสีพื้นหลัง สีพื้นหลังเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ เปิดอันนี้ก็เป็นยาวทั้งอันเลย แต่ว่าตรงนี้ไม่ใส่ดีกว่า เอาละ ลองมาดูใหม่ สอง สาม สี่ แวบ แล้วก็เจอหนุมานหมุน เรือลำที่สอง อ้าว เราให้หนุมานหมุนไปถึงเรือลำที่สี่เลย ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า เอาไหม เอาไหม ดูไหม แวบ เรือลำที่สอง จบนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำงานของเลเยอร์ที่สอง แถวสอง เอฟเฟกต์ง่ายๆนะ แล้วก็มาดูตรงตัวอักษร สวัสดีชาวเกาะ อืม เอาละค่ะ ทีนี้เรามาใส่สติ๊กเกอร์สักอันตรงนี้ ตอนเริ่มต้นที่จะหมุนตรงนี้เราหาสติ๊กเกอร์ใส่สักอันค่ะ overlay ใส่สติ๊กเกอร์อะไรดีหน้าการ์ตูน เปิดปิดม่าน ดาวตก ไฟประดับ ใส่รุ้งก็แล้วกันนะ นี่ ใส่สายรุ้ง อันนี้เราก็ใส่รุ้งแบบเล็กๆ ตรงเริ่มต้นคลิกมา ให้ลองดูก่อนใส่ไปที่เรือเลย แถวๆนี้ ฝนจะตกไหมนี่ อืม ได้ละยาวๆหน่อยนะคะ อี พี นี้ก็สอนการเพิ่มเลเยอร์นะคะ เลเยอร์อันที่สอง ก็คือวิดีโอที่ภาพหรือวิดีโอลูกเล่นต่างๆที่มันต่อจากแถวหลักแถวบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอหรือว่าเอฟเฟกต์หรือว่าตัวอักษรสติกเกอร์พวกนี้นะคะ ก็เป็นเลเยอร์ทั้งนั้นเลย ก็ใส่ตกแต่งได้ค่ะ อี พี สี่ ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาพบกับ อี พี ห้า กันต่อค่ะ